เลย ด้วยค่ะบ๊ายบายด้วย อ่ายืนยิ้มหวานหวาน เฮ้ยลงได้เฉยเลย
ไม่ได้ลง
เอาเอาเอาบาดดัก ขยับมาขยับมา อะไรอ่ะ อะไร
เออติดผมให้หน่อย
ไหน มาติดให้มา ไม่ใช่ของเพชรเนี่ย
ให้อาทิตย์ติดให้เลย
เยอะ เย็บ ไหว หยิบได้เลย
เด็กหน่อยเด็กอะ
เด็กหน่อยประทันใหญ่ เด็กประทันใหญ่ หมวยลีเขา จำไม่ได้
ตาถาติดอยู่
เน้นแรงไม่เน้นจังหวะ
ไล่ให้เบิ้ง ซื้ออีหยังภาษาอังกฤษนี่ข่อยเฮงอ่านบ่ออก
มันควันมันควัน หลบไปหลบไป
คันเขามาเบิ้งถามหาผู้นั้นผู้นี้ ด่าได้เถอะไอ้ข่อยด่าแต่เด็กหน่อยอยู่นี่แน่ อันนี้ครูนัดกี่โมงลูก
ฮะ
เที่ยงครึ่ง
วันบ่ายโมง
เออเที่ยงมันสิได้ขึ้นเวทีกับบ่ายโมงพุ่นละ
ใส่ชุดเหมือนเกมพัทยาเลยว่ะ
P R A P I N นี่อ่านมาอย่าง
บาพีอะไรบาพี
ทำไมไม่พาน้องไปหายายบีบ้างแกคงคิดถึงหลาน เราคิดหอดเราก็สิได้แค่คิดหอดตัว